สวัสดีครับ เครื่องบินครับ N3F นะครับ วันนี้เราจะมานะครับรีวิวรุ่น Spirit B2 นะครับ การติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็ทำได้ตามอิสระของลูกค้าเลยนะครับ เจ้าของลำซื้อลำไปนะครับ จะติดตั้ง servo นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วดึงสายพาดข้างบนก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำ รีวิวนะครับ การติดตั้งอุปกรณ์ที่ไม่โชว์สายนะครับ ก็คือนะครับ เราเจาะติดตั้ง servo ด้านหน้านี้ครับ จะเดินสายง่ายครับผม แล้วก็ใช้ลวดกันชักนะครับเนี่ยฮะ ลวดกันชักนะครับ แล้วก็เชื่อม ต่อสาย servo นะครับ1ตัวนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับใช้สายต่อนะครับ แล้วก็เทปใสเนี่ยครับ นะฮะจะเดินสายง่ายนะครับผมเพราะว่ามันลื่น ถ้าเราไปใช้ตัว ล็อกสาย servo นะครับ ตัวที่เป็นพลาสติกนะครับ มันจะมีขนาดใหญ่นะครับผมจะเดินในที่แคบๆยากนะครับ เวลาดึงสายจะติดนะฮะแล้วก็ร้อยคันชักนะครับผมเนี่ยครับร้อยมาทะลุฝั่งนี้นะครับ เหตุผลที่เจาะชายด้านหน้านะครับ เพราะว่าแกนสปานี้จะทะลุออกมาง่ายกว่าครับ แต่ถ้าไปเจาะข้างหลังนะฮะ มันก็เดินได้เหมือนกันนะครับ แต่ลูกค้าจะแหย่สายทะลุมาตรงนี้ยากมากครับ จะยากกว่าเยอะครับ เดินด้านหน้าดีกว่าครับผม เพราะยังไงเก็บสายก็ไม่มีจุดปะทะลมอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีแค่ตัว servo เท่านั้นนะครับ นิดหน่อยนะฮะ พอแทงมาทะลุฝั่งนี้นะครับ เราก็ถอดคันชักออกก็เรียบร้อยครับทำอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ ลูกค้าก็ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในรุ่นนี้ขนาดกลางนะครับ ใช้สายต่อ servo นะครับ2เส้น แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กนะครับ ไม่ต้องใช้สายต่อนะครับ เพราะว่าขนาดเล็กปีก 90 เซนไม่ต้องใช้สายต่อ servo นะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ครับผมเมื่อนะครับติดสาย servo นะครับ เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ติดอุปกรณ์ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่ฮะสายจะไม่มีโชว์ข้างบนมันก็จะเรียบร้อยครับผม แล้วก็จะไม่มีการปะทะลมนะครับ เครื่องบินก็บินดีขึ้นนะฮะ คันชักก็ติดในลักษณะนี้นะครับ speed นะครับ ติดบริเวณนี้เลยครับ กับแท่นมอเตอร์ที่เป็นไม้บันซ่านะครับ ที่ทางเรามีไปให้นะครับ เป็นไม้บันซ่าสามเหลี่ยมนะครับ2ชิ้นนะครับทำเป็นตัวค้ำมอเตอร์นะครับจะอิสระในการทำ up thrust right thrust แล้วแต่เจ้าของต้องการจะติดตั้งเลยนะครับ หรือจะติดตั้งแบบตรงๆก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ตีนตุ๊กแกไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 2,200 นะครับ 3,000 ก็ใส่ชนชิดนี่เลยนะครับผม speed อยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ตามนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ ฟิน tail เสร็จก็มาดูนะครับ ปิดฝาครอบนะฮะ นะครับ มันก็จะมีแหวนเล็กๆอยู่2ตัวนะครับ ทางด้านนี้ก็คือเป็นตัวล็อกฝาครอบนะครับ แล้วก็เอาเขี้ยวนะฮะเกี่ยว ทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ ติดไปทั้งสองข้างนะฮะ ก็จะเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ก็จะล็อกนะฮะ ฝาก็ไม่เปิดนะครับ ก็สามารถบินได้นะครับ ไม่ต้องกลัวฝาว่ามาฝาจะหลุดเปิดออกมานะครับผม ส่วน receive นะครับ ก็ติดตั้งนะครับ ปลายสายก็สอดเข้าไปในท่อครับ จะได้ไม่เกะกะนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นขนาดกลางนะครับผม Spirit B2 Bomber นะครับ ขนาดกลางปีกเมตร 10 เซนนะครับ ของเรามี 3 ไซส์นะครับ ให้เลือกตามความพอใจนะครับผม ไซส์เล็กนะครับสำหรับบินเร็วบินจี๊ดนะครับผม ไซส์กลางนะครับช้าได้เร็วได้นะครับ บินง่ายร่อนได้นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ไว้บินอลังการนะครับ บินง่ายสุดนะครับผม ขนาดเล็กปีก 90 ขนาดกลางปีกเมตร 10 ขนาดใหญ่ปีกเมตร 50 นะครับ ฝาก B2 Bomber นะครับ เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ ของสหรัฐอเมริกาไว้ด้วยนะครับผม เครื่องบินครับ N3F สวัสดีครับ
Legendary, legendary.